อันดับที่ 5 ลำแสงสีน้ำเงิน จากการเดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาติในปี 2015 นักบินอวกาศชาวเดนมาร์กนามว่าแอนเดรีย โมเกนเซนได้บันทึกภาพที่เรียกว่า Blue Jet ไว้ได้ ซึ่งเป็นภาพของลำแสงสีน้ำเงินรูปทรงกรวยพุ่งผ่านชั้นบรรยากาศจากบริเวณที่เกิดพายุรุนแรงโดยสามารถมองเห็นได้จากนอกโลก ซึ่งลำแสงนั้นจะพุ่งขึ้นมาด้วยความเร็วถึง 360,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยระยะลำแสงที่พุ่งขึ้นสูงเกินกว่า 30 ไมล์ก่อนที่จะหายไปในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ เหล่านักวิจัยยังไม่มีใครรู้ถึงที่มาที่ไปของปรากฏการณ์นี้ และยังคงเป็นปริศนาว่าเหตุใดลำแสงนั้นจึงเป็นสีฟ้า จนกระทั่งปัจจุบันหลายคนยังแคลงใจถึงการมีอยู่ของลำแสงนี้แต่นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าลำแสงนี้อาจจะเป็นการรวมและการแยกตัวกันระหว่างโมเลกุลหลายชนิดในชั้นบรรยากาศนั่นเอง อันดับที่ 4 แสงสีแดง ภาพนี้เป็นอีกภาพที่ถูกถ่ายไว้โดยโมเกนเซนซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับ Blue Jet แต่สิ่งนี้จะเป็นรูปแบบของลำแสงไฟฟ้าสีแดงที่เกิดขึ้นอยู่เหนือพายุฟ้าคะนองในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ โดยสิ่งนี้จะปรากฏขึ้นเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น และมักจะถูกเมฆบังจึงทำให้มองเห็นได้ยาก ด้วยเหตุนี้การมองผ่านจากนอกโลกจึงเป็นทางที่มองเห็นได้ชัดที่สุด แต่แสงสีแดงนี้สามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่สามารถมองเห็นจากบนโลกได้เช่นกัน นั่นก็คือวงแหวนสีแดงซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อลำแสงนั้นไปกระทบกับชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ และนี่คือภาพของปรากฏการณ์วงแหวนสีแดง ที่ถูกถ่ายไว้โดยนักดาราศาสตร์นามว่ามาร์ตินโปเปกในปี 2017 ที่เกิดขึ้นอยู่เหนือน่านฟ้าของสาธารณรัฐเช็กซึ่งเป็นภาพวงแหวนที่มีความกว้างถึง 60 ไมล์ อันดับที่ 3 ภาพหายากของดวงจันทร์ ในปี 2016 กล้องที่ติดตั้งอยู่บนดาวเทียม Discover บังเอิญอยู่ในตำแหน่งที่สามารถถ่ายภาพหายากนี้ไว้ได้ โดยเป็นภาพของดวงจันทร์ในอีกด้านที่ถ่ายได้ด้วยกล้อง Earth Polychromatic Imaging หรือ EPIC ซึ่งอยู่ไกลจากโลกออกไปถึง 1 ล้านไมล์ ในขณะที่ดาวเทียม Discover ทำหน้าที่เฝ้าสังเกตการพายุสุริยะ ส่วนกล้อง EPIC จะทำหน้าที่บันทึกภาพและส่งมายังโลก เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ทำการศึกษาต่อไป และเมื่อไม่นานมานี้ กล้องเอพิก สามารถเก็บภาพของโลกในขณะที่เกิดสุริยุปราคาไว้ได้ ซึ่งในเวลานั้นผู้คนบนโลกจะสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ที่ถูกดวงจันทร์บัง แต่กล้องเอพิก สามารถบันทึกภาพเงาของดวงจันทร์ที่ตกกระทบลงมาบนโลกได้ อันดับที่ 2 หิมะที่ทะเลทรายซาฮารา ทะเลทรายซาฮาราถือเป็นทะเลทรายที่ร้อนและแห้งแล้งที่สุดในโลก แต่เมื่อเร็วๆนี้กลับมีหิมะตกเป็นครั้งแรกในรอบ 40 ปี โดยเมื่อปลายปี 2016 ดาวเทียม Landsat 7 ของ NASA สามารถบันทึกภาพในบริเวณตอนเหนือของทะเลทรายในขณะที่เกิดปรากฏการณ์นี้ไว้ได้ ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งในช่วงฤดูหนาว อีกทั้งยังมีอากาศที่แห้ง จึงทำให้ในบางพื้นที่ของทะเลทรายอาจมีหิมะปกคลุมหนาถึง 1 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งเป็นครั้งที่ 2 ในประวัติศาสตร์ที่มีหิมะปกคลุมเนินเขาในเมืองเอนเซฟลาของประเทศแอลจีเรีย อันดับที่ 1 ปรากฏการณ์ซูเปอร์บลูม โดยปกติแล้วในพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียจะมีเพียงทะเลทรายและเนินเขาที่แห้งแล้งเท่านั้น และเมื่อมองดูผ่านจากอวกาศก็จะเห็นแค่เพียงสีเทาและสีน้ำตาลเท่านั้น บริเวณแห่งนี้แห้งแล้งมาเป็นเวลานาน ดังนั้นการที่มีฝนตกในช่วงฤดูหนาวจึงดูไม่ปกตินัก แต่ก็ทำให้ดอกไม้ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นที่ ปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกในชื่อซูเปอร์บลูม ซึ่งภาพของความอุดมสมบูรณ์อันน่าทึ่งนี้เป็นภาพจากดาวเทียม Planet Labs ดอกไม้ป่าหลากสีสันหลายร้อยสายพันธุ์ผลิดอกไปทั่วทั้งบริเวณตลอดช่วงฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่พบเห็นได้ไม่บ่อยนัก ในพื้นที่ที่แห้งแล้งเช่นนี้ แต่ดอกไม้เหล่านั้นเบ่งบานอยู่ได้เพียงไม่กี่สัปดาห์ก็เหี่ยวเฉาและตายไป